โอเค ติดโฆษณาก็เอาไปเข้าร่มไว้ก่อนนะคะ โอเค เพราะมันร้อนมาก
<laughs> เมื่อยล้า ขอบคุณทุกท่านนะครับ ยังอยู่กันไหมเนาะ อยู่กันกี่คนเนาะ เสืออยู่นี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสมร ชาแนลนะคะ เสือ เอาอีกเครื่องหนึ่งเปิดดูสิ ยายทำไม่ค่อยเก่งนะ มันมีไหม เปิดดูเฉยๆว่าทำได้ไหม ทำด้วยตัวเองอย่างนี้นะ
มาแล้ว มาแล้วนะฮะ
ว่ามันเข้าไหม ขอบคุณนะคะ ดูโฆษณาอยู่ใช่ไหม น่าจะมีนะ ยายคิดว่านะ
วันนี้ก็เป็นการที่
อุ้ย ขอบพระคุณ ดันๆ ให้ยายได้ รอบนี้ยายขอ 2,000 นะคะ รอบนี้ขอ 2,000 ถ้าไม่ได้ 2,000 ก็ขอ 1,500 รอบนี้นะคะ โอเคไหมคะทุกคน ดันๆ ให้ยายด้วย รอบนี้ขอ 2,000 นะคะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ
กล้วยก็มี
ขอ 2,000 นะคะทุกคน รอบนี้ ขอ 2,000 ค่ะ 2,000 ไลค์นะคะ เขาเรียกว่าดำนาสับหว่างนะคะ อย่าให้มันว่างตรงกลางนะคะ เวลามองไปมันก็ได้เป็นแถวนะคะ สับหว่าง ระหว่างที่เราดำเราสับหว่างนะคะ เขาเรียกว่าดำนาสับหว่าง
ใบกระตาก
มันดำเร็วไม่ได้นะ เพราะว่าหินมันแข็งนะคะ หินมันจะเจ็บนิ้วนิดนึง เพราะหินมันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นนาหินนะคะ
เป็นแบบนั้นแหละ เพื่อนคอยนะ ไลฟ์บ่ได้ เดี๋ยวคอยถ่ายคลิป
วันนี้นะครับ ก็เลยใส่เสื้อกันฝนนะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว แล้วอากาศมันร้อนมาก ร้อนจนเหงื่อท่วมตัวนะ นั่นแหละ เสื้อกันฝนใส่ เหลือแต่เสื้อแขนสั้นนะ เดี๋ยวตอนพักค่อยไปใส่เสื้อแขนยาว เพื่อ
เสื้อก็มี เอาแข็งอยู่ใน
นี่นะ ใครนะ ทางตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะ
สมองนะ
สู้สู้ค่ะ สู้สู้
ดินตรงนี้จะเป็นดินกรวดนะเห็นไหมครับทุกคน
มันจะเจ็บนิ้วนิดนึงนะคะ
นี่ฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นเม็ดเม็ด
เวลาเดินต้องระมัดระวังนะฮะอย่างที่เสือก็ใส่ถุงเท้ามา
มันจะบาดเท้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็บาดมือได้ด้วย เม็ดมันแข็งแข็งนะคะ
ต้องใส่ถุงมือถุงเท้านะคนก็ต้องใส่
เพราะว่ามันเป็น
พอมันเป็นดินกรวดนะเราเดินไปมันก็จะอาจจะบาดขาได้แล้วก็ต้องใส่ถุงเท้านะนี่ถุงเท้าพี่เสือนะ
หิน มันทะลุแล้ว
มันทะลุไปแล้ว ฝั่งนี้ก็มีนะถุงเท้านี่นะเป็นแบบนี้นะ
เจ็บจังเลย
อ้าวมีไส้เดือนนะครับ
ดินดีนะมีไส้เดือน
นะฮะโอ้ไส้เดือนนะน้อง
เขาเรียกว่าดินดี
ยายพักยกกินน้ำในเด้อค่ะ
ไส้เดือน
ค่ะ
ต้องยาย
ไส้เดือนนะฮะแปลว่าดินอุดม
ตามสบายเลยนะคะ
ย่าย่านแต่
สมบูรณ์นะ
ทุกคน
บ่แล้วแล้วมากินน้ำนี่เด้อกินน้ำเด้อพี่น้อง
มีไส้เดือนเยอะมากเลยนะฮะโอ้ ไส้เดือนเต็มไปหมดเลยนะฮะใครชอบดูไส้เดือนนะครับ
ถ่าจะโยนครับตาห้องอยู่
กินน้ำกินน้ำก่อน
ต้องมาดูในคลิปเสือพาไปนะฮะ
คนเจ้าน้ำข่อยจะได้
เฮ้ยเดี๋ยวติดเหลือง
โอ้
ครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆมาหันโอ้
ไส้เดือนเยอะมากเลยนะครับ ใครอยากเห็นน้องไส้เดือนนะต้องตามไปดูในคลิปนะฮะ
เอาวันต่อยาก็เด้อ โอ้มันขึ้นยาวเสียให้นี่ไหม ว่าแม่นสี่เส้นมันบ่เนี่ย
แค่หักเลย
ปะโถ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักยก
มันเครื่องได้ยังไงไม่มันผิดได้หมดเครื่องยาย
อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สี่นะครับด้านหลังนี้นะฮะที่เราเสือกำลังจะเริ่มการไถนะฮะ
นะ พอแล้วพอแล้ว มันจะกล้ามาดำหน้าบ่ได้ไปหากล้ามา มันจะโม่ไปเป็นบ่มีโม่เนี่ย
ตอนนี้มีการพักยกเลยนะครับเพื่อพักกินน้ำกินท่านะครับ
คือกินข้าววันยังไม่กินข้าวเช้า
คนนั้นเขาทำอะไรเสื้อแดง เขายก
เช้าค่ะมันเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
โอ้แสงสวยแล้วนะผม
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะโอ้โห
อากาศยังไม่เริ่มร้อนมากเท่าไหร่นะครับมีแต่ความอบอ้าวบ้างเพราะไม่มีลมนะครับ
นานี้ยาวมาก ดู FC ดูนานี้ยาวมากเลยค่ะดู นี่นะคะ
โอ้ลืมสังเกต
โอ้จากต้นนู้น
นานี้ยาวมาก
ยาวมาก
ทุกคนดูนะ
นี่ค่ะ
นู่นนู่นหัวนาอยู่นู
นู่นถึงนู่น่
นนะฮะหัวนานะเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ
ตอนนี้ก็มีคนไปกระจายกล้านะคะตามแต่ละจุดเนาะเวลาเขาดำเขาก็จะหยิบ
นู่นนะฮะ เอาซูมไม่ได้โทรศัพท์ร้อนนะ
ดูนะคะแต่ว่าดินก็ไม่ได้ดินยากนะดำสบายอยู่ นี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเอสแอนก็จะไปลุยตรงนู้นนะ
นี้ดำมาแล้วประมาณ 100เมตรนะฮะมาถึงจุดตรงกลางที่ยายสมรกำลังดำนะฮะ
เอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ไลฟ์สดไม่ได้แต่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ เพราะเครื่องร้อนมาก
นู่นแล้วก็ยาวไปนู่นอีกประมาณ100เมตรฮะโอ้แปลงนี้ยาว200เมตรนะฮะยาวมากนะฮะ
โอ้ นะคะเครื่องร้อนนะคะ
เวลาดำนั้นต้อง
อันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปเนาะ
เรียกอะไร ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะฮะวาง mark จุดๆนะฮะดำไม่เท่านั้นนะถ้าดำแนวยาวไปอย่างเดียวนั้น ความหวังมันจะได้ปรีนะมองเห็นมันจะเพลียนะ ตอนเป็นเด็กพี่เสือจะดำแนวขวางนะถ้าเจอนายาวๆจะดำแนวขวางจะได้ถึงคันนาอีกคันหนึ่งไวนะครับ
นี่ค่ะ เอสเอ็นก็จะดำตรงนี้นะคะ
อ่ะไปเราไปกินน้ำมาเถอะ
ดำที่ดินมันง่ายๆนะคะ
กินน้ำกินน้ำนะหิวน้ำมากตอนนี้นะครับ เดินไปบนคันนาแบบนี้นะครับผมนี่ แอนดำมานานหรือยัง
เป็นดำมานานหรือยัง ขอดำตั้งแต่พ่อกับแม่ยังอยู่
ไม่ใช่ผิวดำมานานยัง
ผิว <laughs> เอาแล้ว เอาแล้วนี่แหละค่ะ คือคนเราเนาะเวลาคนเขาซื่อเขาก็ตอบแบบซื่อๆนะ ดำมานานแล้วค่ะ เพราะเราเป็นคนผิวดำ
โอ้ตรงนี้จะดำง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะทุกคนดูนะดินมันแบบ รุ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  ไดละหอยนะฮะภาษาเขมรเรียกว่าไดละหอยนะ
ไดละหอย ไดระหอยก็คือดินร่วนดี
ดินร่วนดีนะฮะไม่เหนียวเกินไปไม่ทรายเกินไปนะ
อันนี้ก็ประมาณ3ต้น
นะเวลาดำก็ใช้3ต้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นกล้าที่สมบูรณ์นะใช้ 3 ต้น
เราไม่ต้องมานั่งนับอย่างนี้ก็ได้นะคะ
กะเอานะ ไม่ต้องนับนะฮะเป๊ะๆนะฮะถ้ามันใหญ่ก็อาจจะ นับจับได้ 2-3ต้นพอดี
โอ้ยรู้สึกว่าจะมีไอ้คนนี้อยู่ด้วยเป็นสัตว์
นี่ฮะแอนเขาดำนาอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามันเป็นกล้าต้นเล็กๆก็อาจจะใช้4นะครับ
เออ
แต่อันนี้คือกล้าสมบูรณ์นะ
ถ้าสมบูรณ์
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับว่าความอวบนะ
ใช้ 3 ถ้าใหญ่ก็ใช้ 2
ความอวบของต้นกล้านะ ถ้ามันอวบมากใหญ่มากเราก็ใช้2นะครับถ้าพอดีพอดีใช้3ถ้าเล็กก็ใช้4นะฮะ
จ้า
ครับนี่ครับ
ไม่ใช่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะ
ไม่ใช่ใช้4
ตอนนี้พี่อ๋อกำลังรับแขกที่หน้าบ้านเนาะวันนี้พี่อ๋อไม่มาเนาะ คุณสุภานี
สวัสดีค่ะ มาดำนาแล้ว FC
สีดำนานะ
มาค่ะ ที่ใส่งี้เพราะว่ามันจะมีตัวอะไรนะเสือทับหน้า
น้ำจะ ริ้น
เร้น
มีริ้น
อะไรนะ
ตัวริ้น
ตัวริ้นคือ
มันจะเป็นแมลง เล็กๆชนิดหนึ่งที่ชอบกัดผิว
แล้วก็กัดเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ใส่แบบนี้นะคะ
เบิดเลย
โอ้ยถ้ามันกัดเจ็บมากจริงๆ คันด้วยนะ
นี่ครับแอนเขาอยู่ตรงนี้ครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
คิดถึงแอนมาก
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ไปไม่ได้ค่ะเครื่องร้อนขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะถ่ายคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้ FC ดูเนาะ
น้องแอนต้องมีเครื่องสำอางนะ
ฮะ
ต้องใส่เครื่องสำอางด้วย
โอ้
จะได้สวยนะ
บ่ต้อง
พี่เสือพกน้ำมาแล้วนะครับ
แซ่บยังมันทำบ้านเลย
มีน้ำมาพร้อม
มันดกไปอยู่ว่างนี่เด้อ ที่กายนี่ดกครับ
อ้าวลืมดูนะชั่วโมงครึ่งแล้วขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแอดมินด้วยนะที่เข้ามาช่วยดูแลนะครับ
ค่ะช่วยดูคลิปให้ด้วยนะคะ
มันก็หลบ
ฝากดูคลิปในช่องด้วยนะ
ฝากดูคลิปด้วยนะคะ FC เนาะ
นั่งบ่ได้ดิ
ช่วยกันดูคลิปนะเพราะว่า
มันจะลุกขึ้นมันจะเอาไม้ค้ำขึ้นนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะคือรายได้จาก YouTube มันมาจากคลิปนะ
เลยบ่อยากนั่ง
ค่ะ
แล้วเครื่องนี้ใช้มานานยังแอน
ฮะ
เครื่องนี้ใช้มากี่ปีแล้ว
เครื่องนี้ใช้
เสื้อแดงมานาใช่ไหม
มาตอนที่มาที่กกอกค่ะ
มานานแล้ว
อ๋อ
ค่ะ ก็ประมาณ3 เดือนเอง
เราทำไม
จ้ะเพราะว่าเป็นเครื่องที่ได้รายได้จากงานยูทูบ
channel แล้วก็สมร Channel ด้วย
ค่ะครั้งแรกเลยที่ไปซื้อ
เดี๋ยวพี่เสือลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
จ้ะ
สวัสดีครับพี่ดาบครับ
พักเครื่องให้หายร้อนสักเดี๋ยวค่อยลงใหม่นะ
พี่ดามาไกลสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เสือจะถ่ายเป็นคลิปแทนนะเพราะอากาศมัน
เรากำลัง
อบอ้าวมันร้อนนะมันจะทำให้การไลฟ์สดไม่เสถียรเท่าไหร่
ธิดาลุงพลนะ วันนี้คอนเทนต์ก็เรื่องการดำนาใช่ไหมครับ
ก็บางครั้งก็ไม่
เสือ
พี่ดามาดำนาแล้ว
เสือ
ดูคลิปให้ด้วยนะครับ
ดำนานะ
คิดถึงพี่ดาบเด้อ
กระโดดมานี่
ช่วยกันรับชมคลิป
พี่มานาหนูเข้าคอมเมนต์ยายสมอนไม่ได้ฝากบอก
แล้วก็ดูโฆษณา
เอา <laughs> เอาอีกแล้ว
ยายสมอนด้วย
ให้กำลังใจ
ยายสมอน
เออไม่รู้เป็นไรเนาะ
ข้อความนะ
เอาโทรศัพท์แช่น้ำด้วยโทรศัพท์ร้อน
สิ่งใดที่ ไม่สุภาพไม่เหมาะสม
<laughs>
มีเครื่องเดียวค่ะสงสาร
เอาแช่น้ำก่อนมันร้อนน่ะ
ไปซื้อหมู่บ้าน
สงสารโทรศัพท์สมอนชาแนลด้วยมันร้อนก็ทนเอาเพราะว่ามีเครื่องเดียว ถ้าไปอาบน้ำมันก็จบเลย
เครื่องร้อนต้องแช่น้ำนะปกติ
ไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่เครื่องกันน้ำถ้ากันน้ำจะจุ่มให้อยู่
ถ้าผมเป็นพี่ผมเอาแช่น้ำมันปัดเนี่ย
โอ้ไม่เอาค่ะไม่มีเงินซื้อค่ะ
มันร้อนอ่ะ
ไม่ แช่น้ำไม่พอแช่น้ำแข็ง
แช่น้ำแข็งโอเคเคยแช่ในช่องฟิตก็เคยแช่นะแต่ว่าลงน้ำนี่ยังไม่เคย
แอนให้เครื่องทำเรื่องทุกอย่าง
โอ้ยมันขึ้นมาร้อน
จ้าขอบคุณค่ะ
เครื่องสำอางอ๋อ สำรองใช่ไหมฮะเครื่องสำรองเหรอฮะ
เดี๋ยวว่าจะไปหาดูเครื่องใหม่ค่ะ จะไปหาดูเครื่องใหม่ คือแบบ คือมันร้อนมากเลยค่ะ เครื่อง สงสารเครื่อง
ว่าแม่ว่า ก็ขออนุญาตกันเนาะที่ว่าก็ต้อง มีคนมาจาก ผสมพื้นที่สีแดงมาได้เลย
อุ้ย
น้องแอนขยันมากแต่โทรศัพท์เปื่อยแล้วนะ
<laughs> ฝากดูคลิปด้วยนะคะ
ผมก็เลยบอกว่า
ฝากดูคลิปเสือพี่อัดคลิปไว้ดูให้หน่อย
ได้เงินยูทูบรอบนี้ก็ไปเอาเครื่องละ12,000มาเลย
<laughs>
6:30
โอเคครับ ค่ะก็ฝาก FC ช่วยสั่งชาเยอะๆนะคะ อยากได้เครื่องใหม่
สั่งชาเยอะด้วยนะครับ
นะคะ
ครับพี่หลวงมาทำงานกับพี่หลวง มาดำนาด้วยกันพี่หลวง นะฮะ คนงานมีน้ำแข็งอีกไหมคะ
มีค่ะเฮ้ยอะไร
ไส้เดือน
อะไร
ตกใจไส้เดือน
อะไร
ไส้เดือน
ครับทุกคน
เฮ้ย
เอาแล้วช็อตเด็ดวันนี้ครับ
เอาแล้วช็อตเด็ดวันนี้นะคะ
ยายสมอนเป็นอะไร
ยายสมอน
ไส้เดือนเกี่ยวมือ
โอ้
เออ
เฮ
โ
้
แค่
หไส้เดือน
ย
ไส้เดือนก็กลัว
เกี่ยวมือว่าสั่น
โอ้ยตกใจหมดเลย
เจ้ายานขี้เดือนสมอนเนี่ย
นี่ยายสมอนเพียบเลยนี่
กลัวทำไมไส้เดือน
โอ้มาสร้าง
นี่นี่
มาเจ้ายานทอดขี่ไปเดือน
เอาแล้วยายสมอนเจอดี้
โอ เราเห็นขี่ไปเดือนแล้วตื่น
เจอ
คนกรุงเทพนี่คือ
อะไรไม่เจอเจอกลัวไส้เดือนฮะ
จับมาเบิ่งดูเป็นโตเลยขี่ไปเดือนจับไปไข่เบิ่งดู
ไม่เอา
โอ
กลัว้
เจ้าก็ได้ไปตกใจหมด
ไม่ยายกลัวไส้เดือนเนาะ
เออ
อะไรก็แมลงสาบก็ไม่กลัวแต่กลัวไส้เดือน
แล้วก็ที่ว่ามากลัวกับแก่
มากลัวแต่ว่ากลัวไส้เดือนมัน
เออกับแก่ครับบ่ย่าน ไม่ย่านซ้ำขี่กระเดียดดีบ่เจ้า
ตกใจมันเกี่ยวมือข่อยขึ้นมาเนาะ
โอ้จับไปใส่เบ็ดแม่
ปักลงไปมันเกี่ยวขึ้นมาเขาตกใจ ที่เลี้ยงว่าล่ะวันนี้ห้องแห้งค่ะตกใจเบิด
โอ้ดินอย่างเงี้ยสนุก
คนใบให้เลี่ยเลี่ย
โอ้ยอาเลียกาก็ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดำนาเนาะ
เสือ
ที่บางเยี่ยมนะคะ เพราะว่าใส่หน้ากากแบบนี้เพราะว่า
ดูทำไม
ไอ้มันจะมีแมงตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ
ริ้น
ริดนะคะ มันจะกัดนี่ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ค่ะนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งบรรยากาศวันนี้การดำนา
บ๊ายบาย
นาลุงพลนะตอนนี้ก็มีทั้งไปทั้งกันนะครับ เสือมีแอนมียายสมรมีแอดมนาสตอรี่นะตอนนี้ทำนะ พากันดำนาครับขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฮะฝากดูคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ
ค่ะ
ดูคลิปไปไผ่เด้อวิวไม่ได้สูงตอนนี้วิว200วิว300วิวฮะ เดือนหน้าก็ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นค่าใช้จ่ายแล้วถ้าวิวอย่างนี้นะครับฝากเบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่นี้แล้วถ้าวิวหลักร้อยอยู่นี่นะ จะได้กินข้าวกับเกียร์อยู่ที่ไหน
อะไรนะ
วิวหลักร้อยได้กินกลัวได้กินข้าวกับเกียร์อยู่
กินข้าวกับอะไรนะ
บายเกียร์
กินข้าวกับเกลือ
กับเกียร์
เกียร์
เกลือผงแล้วเหรอ
เออ วิวหลักร้อยเนี่ย นะ
หลักร้อยก็ดีกว่าไม่มีนะคะ
ยายสมร3 วันแล้วใช่ไหมวันนี้วันที่3ที่มีโฆษณา
ใช่ค่ะ
เขาปังอยู่นะยายสมรเนี่ย
คนงานมีน้ำแข็งกินไหมไม่มีครับ
ค่ะ
มี
มีไหม
มีค่ะ
มีน้ำแข็งอยู่นะ
แม่ซื้อมาอยู่
นั่นเขาพันค่าจะสมาไว้ใส่
ซื้อมาอยู่นะ
ค่ะ
พี่หลวงไม่มาดำนาช่วยเพื่อนคนบ้างล่ะนะครับเกสรนะ ให้โทรศัพท์มาให้หน่อย
เพิ่นหาบเอาบ่หลายดอก
คิดถึงทุกคนทุกท่านครับ
ดูไว้ให้หน่อยเสือเมื่อเช้าเราไม่ได้ดูเพราะว่ามันออกเร็ว
แอนเตี้ยวๆนะ พูดบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เครื่องใหม่นะครับ
ต้องลงก่อนถึงจะดูได้
ค่ะ
เหรอ
ก็ดูของตัวเองสิ
โอเค
ช่วยสั่งชา
ก็
โอเค
เยอะๆ จะได้ไปได้รายได้ไปซื้อเครื่องใหม่
นะ ผมบอกเขาให้ซื้อ V21 ครับผม vivo V21 เครื่องประมาณ 10,000 กว่าบาทครับผม
โอ้ยใส่เลือดเกี่ยวมือ เลย
เครื่องเท่าไหร่พี่
เขาก็เลย
ตกใจ
มานะ
บอกว่าเดี๋ยวจะดู
19,000
19,000
เออ
1,900
อ๋อ ก็ไม่แพง
พี่มนาแนะนำให้ไปซื้อเครื่อง19,000เด้อ FC
ครับ
ไม่มีปัญญาซื้อหรอกเด้อ 19,000เอา 19,000ไว้
กล้องหมุนครับดูดีกล้องเขา
<laughs> ซื้อกับข้าวกินก่อน
ไม่ได้ไลฟ์ครับผม โทรศัพท์เขาเครื่องร้อนนะครับผม
ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ตอนนี้ผม
9,000ก็ตัดใจแล้วตัดใจอีกคนลุกขนพันแล้ว
แนะนำอีกวิธีหนึ่ง เอาถุงยางห่อครับผมห่อเครื่องโทรศัพท์แล้วก็เอาแช่น้ำแข็ง
ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เครื่องจะได้หายร้อน กัปตันอยู่กับไทยมานอกค่ะครับผม กัปตันไปช่วยลุงพันธุ์นะเปลี่ยนยางเนาะ
ดีแล้วมีคนอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็จะได้ฟัง FC
ยายสมร ตั้งคิดว่าสร้างมาเพื่อเด็กเลยคอนเทนต์ไม่ได้ครับอ๋อครับผม
อะไรนะ
นะฮะ
พูดไป
ฮะ
พูดใหม่
ยายสมร ตั้งคิดว่าสร้างมาเพื่อเด็ก อะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ คอนเทนต์ไม่ได้ ยายสมรด้วยบอกยายสมรด้วยครับ
เข้าไปดูใหม่เสือเร็ว
นะ ของยายสมอนเนี่ย
มันต้องดูขอบกล้องตัวเอง
เอา
บ้านใหม่มานาไทย
อุ้ยไส้เดือนเยอะมาก
กล้องคนอื่นดูได้ได้ยังไงอ่ะ
ค่าเช่าเท่าไหร่
ไส้เดือนเยอะ
ค่าเช่าเดือนละ1,500ครับ
ไอ้สมอนกลัวไส้เดือน
อ่ะดูให้หน่อย
บอกว่าต้องดูกล้องตัวเอง
หมายเพิ่นว่าคอยสร้างอะไรเพื่อเด็กเพิ่นว่า
มันต้องดูหลังบ้านกล้อง
ก็นั่นแหละ
อ้าวก็ไลฟ์สดอยู่
ต้องลงคลิปเหรอ
จะดูยังไง
เขาเข้าดูไม่ได้เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าข่อยขึ้นต้นพิษบอกข่อยถึงให้เจ้าเข้าไปดูเอา
ดูอะไร
ดูว่าเพิ่นว่า ขึ้นว่าอะไรนะ
มานี่ผมดูให้มานี่มา
มันต้องลงไลฟ์แล้วให้พี่
ยายสมอน
อ่ะ
มานาดูให้ไป
เจ้าไปตั้งคอนเทนต์ว่า
เขาดู
ช่องนี้ทำมาเพื่อเด็กมันมา มัน
โอ้ข่อยเฮ็ดพิษแล้วมาขนาด เอาแก้ไขให้ได้
เดี๋ยวผมจะขอลงไลน์ให้ยายสมรนะ
โอเค
แล้วขึ้นใหม่นะเพราะว่ายายสมร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งคอมเมนต์ไม่เป็น
ขึ้นผิด ขอบคุณค่ะ
นะเอา
ขึ้นผิด
โทรศัพท์ข่อยกระห้อนบัดนี้พี่น้อง
มาไปจับให้ข้าวเดียว
เอาได้อยู่ได้อยู่
โอเค
เออ
ขึ้นให้ไหมเลย
โทรศัพท์ข่อยกระห้อนบัดนี้
ข่อยถึงบอกให้เสือบอกว่าขึ้นให้ยายหน่อย